สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มันสิคว่ำซะบ่บุ ยายจ๋ามาทำอะไร มันแก่แล้ว เดี๋ยวมันจะเน่า เอ็นนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ ป้าจ๋าอยากเฮ็ดขนม อยากเฮ็ดขนมหมกหั้นนะ เอาไปนึ่งใส่แป้งแล้วก็เฮ็ดไส้มะพร้าว เฮ็ดไส้อันเค็มใส่หยังก็ว่าไปหั้นนะ แต่ป้าจ๋ามักใส่มะพร้าวด้วยนี่ แต่บ่ มันดังกุ้งกุ้ง แต่ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิมันอยู่ อุ้ย มัน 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 นี่ นี่ โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าป้าจ๋าอีก มันมีสองลูก สามลูก แต่ถ้าให้เพิ่นสุกก่อนเนาะ นี่ นี่ มาเด้อ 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 ใครสนใจ โอ้โห นี่ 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 ลูกนี่ ป้าจ๋าเฮ็ดสังขยาเนาะ ก็สิแซ่บ นี่ เอาไปเฮ็ดสังขยาบ่ ย่านมันเน่าหั้นนะ ป้าจ๋าก็เลยเก็บ โอ้ ลูกนี้ป้าจ๋าจะไปเฮ็ดสังขยา สังขยาฟักทองจ้า มาเด้อ มากินกับป้าจ๋า มาเด้อ มาเด้อ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมแวะมากิน อย่าลืมแวะมากินมาชิมกับป้าจ๋าได้นะคะ ขอบคุณมากมาย เลิฟๆ ค่ะ ขอบคุณเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า อ้อ โย โย แห้งเฒ่า ยังสอง อันนี้สิได้บ่ โอ้ย โห มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ